มาเรียบร้อยแล้วครับตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา แล้วก็มีการประชุมนัดแรก สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา แล้วก็เจอเรื่องที่จะเรียกว่าเซอร์ไพรส์ไหมสภาล่มเนี่ยเซอร์ไพรส์ไหม
อ่ะ เออไม่เซอร์ไพรส์เพราะเขาบอกว่าเวลาเปิดสภาคือเปิดเทอม
ครับ เอาเปิดเทอม
นักนักเรียนยังมาไม่ครบ
ออกมาไม่ครบก็บอกก็บอกให้สภาล่มได้ไงเพื่อไอ้รัฐบาล
อ่า
สิบเอ็ด พรรคมีตั้งสามร้อยสิบสี่
ครับ คือมันมีเรื่องที่แบบว่าก้าวไกลเขาก็ต้องเล่นเกมนี้แหละ
ใช่ไหม
ไม่มีเกมเกมอื่นเล่นสำหรับฝ่ายค้านนะ
เออ
เนื่องจากว่าก้าวไกลเนี่ยตอนทันทีที่เปิดเขาเสนอเลื่อนวาระเรื่องหนึ่ง
สมรสเท่าเทียมใช่ไหมอ่าสมรสเท่าเทียม
อ่า กฎหมายเข้ามาพิจารณา
ซึ่งมันมีแล้วแต่ว่าต้องการลดมา
อ่าล่นมาเพื่อไทยรัฐบาลไม่ให้โหวตแพ้
ก็ต้องบอกว่าเรื่องของพรบร่างกฎหมายว่าด้วยสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันเหมือนเป็นจุดแข็ง
อ่า ครับ
มันเป็น branding มันเป็นแนวนโยบายของพรรคก้าวไกล
อ่า ก้าวไกล
พี่ช้างเป็นเพื่อไทยยอมไหมให้ล่นมาเนี่ย
ไม่ยอมเพื่อก้าวไกลไปหาเสียง
ไปหาเสียงแล้วก็ของเพื่อไทยเนี่ยนโยบายต่างๆพรบต่างๆที่เขาต้องการสนับสนุนเนี่ยที่เป็น branding นะ
อ่า
ที่เป็นประโยชน์กับเพื่อไทยยังไม่ถึงเลยเขาเสียงข้างมากเขาจะยอมเลย
ยังไม่มา ยังไม่มา เขาเขาเขาพอไม่ยอมปั๊บ
ไม่ยอมปั๊บ
อันแรกไม่ยอม
ไม่ยอมตกไป
อันที่สองเนี่ยก็คือว่า
ระเบียบใช่ไหม
ระเบียบข้อบังคับสภา
เออนั่น
ที่ก้าวไกลเสนอแก้
ถูกต้องถูกต้อง
นะ แล้วก็ของเพื่อที่จะให้ไปกรรมาธิการวิไอกรรมาธิการประจำสภา
ที่ที่ที่มีการลงรายชื่อจากประชาชนมาห้าแสนกว่าคนนะ
ใช่ จะให้แก้
เออ
ระเบียบเพื่อข้อบังคับต่างๆของสภาเพื่อให้ทำงานเนี่ยนะปรากฏว่าทางรัฐบาลไม่ให้ส่งไป
เอา
ฝ่ายรัฐบาลไม่ให้ส่งไปแล้วโหวตกันแล้วเนี่ยเสียงของรัฐบาลไม่ถึงครึ่งสองร้อยยี่สิบกว่าเสียงสองร้อยยี่สิบสามเสียง
เอา ใช่ไหม
ก้าวไกลจับไตได้เพราะฉะนั้นบอกว่าเฮ้ย
จับได้เลย
ไม่ยอมให้ฉันสองวาระแล้วนะเพราะฉะนั้นขอนับองค์ประชุม
<laughs> โอ้โหคือนั่งมันเช็คกระดอกใช่ไหม
อ่ะมันมันเห็นเนี่ยสองร้อยยี่สิบสามเสียงต่อร้อยกว่าเสียง
ครับ
แปลว่าฝ่ายฝ่ายรัฐบาลไม่ครบแน่
เออ
องค์ประชุมต้องสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นบทเรียนก็หลายคนของเพื่อไทยก็ออกมาว่า ครั้งนี้วิกฤตเป็นโอกาสคือมันมันสะท้อนให้เห็นแล้วว่าสัญญาณแบบนี้อย่าประมาทนะ
ครับ นะ
ก้าวไกลพร้อมจะเล่นทุกเวลาเพราะคุณอย่าประมาท
ถูกต้อง
วันที่สิบเก้า
อ่า
ทำให้วิปรัฐบาลประธานวิปใครนะคุณหมอแคน
อาจารย์วิทย์คุณหมออดิศรเพียงเกต
อดิศรพิเกตใช่ไหมประธานวิปใช่ไหม
ใช่
เพราะวันที่สิบเก้านี้วิปรัฐบาลต้องมาคุยกัน
ครับ
วิกฤตโอกาสสัญญาณมันเตือนแล้วโลก
อืม ต้องคุย
ปัญหามันเตือนแล้วว่าเนี่ยก้าวไกลพร้อมจะเล่นเพราะ
ฮะ แล้วก็หัวหน้าพรรคก็สั่งแล้ว
จะมาคุยกัน สั่งแล้วยัง
คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเนี่ยเขาบอกเมื่อวานวันก่อนนะวันพฤหัสทันทีที่ล่มเนี่ยล่มสองหนไงเขาวันพฤหัสก็ล่มอีก
อืม ครับ เออ
แล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าต้องให้พรรคสมาชิกพรรคสสในรัฐบาลตระหนักและต้องมา
ใช่ เพราะต้องดูท่าทีของประธานวิปว่าจะ
อ่ะ
วันที่สิบเก้าเขาจะหาทางรับมือคือรับมือไม่ยากครับ
ครับ อืม
ขอให้สสฝั่งรัฐบาลมาครบเถอะ
คือมาครบมาครบ
เขาจะเล่น
ที่ทางเกมนี้เนี่ยเล่นไม่ได้เกมสภาล่มเนี่ยถ้ารัฐบาลทำหมายถึงว่าทำงานนะเข้ามาประชุมสภาครูมานิตสังพุ่มเนี่ยเพื่อไทยบอกว่าไอ้ที่สภาล่มเนี่ยแสดงว่าก้าวไกลเนี่ยไม่ใช่เด็กนะ
เออ ครับ ใช่
เล่นเกมเป็นเอาแน่นอนคุณมานิต
โอ้ แน่นอนครับเขาอยู่มาสี่ปีแล้วฮะสี่ปีก่อนหน้านี้ก็รู้แล้วครับ
อ่า และ และเขาไม่มีกลเกมอื่นสำหรับสภานะผมบอกเลยนะ
ใช่ ครับ
ฝ่ายค้านไม่มีกลเกมอื่นเขามีหนึ่งทำสภาล่ม
สภาล่ม
อ่าเป็นหน้าที่เขานะครับสอง
ถือถือว่าเขาในในเชิงในเชิงทางการเมืองแล้วกลเกมสภาไม่น่าเกลียดใช่ไหมไปตำหนิไม่ได้ใช่ไหม
ไม่น่าเกลียดสำหรับฝ่ายค้านไปตำหนิไม่ได้เพราะว่าเป็นความไม่พร้อมของรัฐบาลเองรัฐบาลมีเสียงข้างมากสามร้อยสิบสี่เสียง
ต้องบอกว่าสามร้อยสิบสี่เนี่ยถ้าเทียบรัฐบาลลุงตู่สองห้าสี่
ฮะ อ่า
ลุงตู่สองห้าสี่โอ้แต่นั้นก็ล่มเยอะ
ล่มล่มบ่อยนะล่มบ่อยแต่ปัญหาเนี่ยไม่ว่าเสียงน้อยเสียงมากอยู่ที่ความรับผิดชอบ
<laughs> ไอ้นั้นก็ล่มเยอะ อ่านี่ใช่
อยู่ที่ความรับผิดชอบรัฐบาลจำเป็นที่จะต้องมีความรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ด้วยนะ
เวลาสภาล่มเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยตำหนิ
ฝ่ายค้าน
ฝ่ายค้านเขาตำหนิสสฝั่งรัฐบาลฮะ
อ่าเพราะ
สามหนึ่งสี่คุณยังมาไม่ได้เกินครึ่งเลย
เพราะคุณเอาอำนาจไปนะ
ใช่ถูกต้อง
คุณบริหารแผ่นดินคุณใช้งบประมาณทำให้สภาครบคุณทำไม่ได้
เออก็อย่างที่บอกครับสสเพื่อไทยบางส่วนบอกว่าเกมนี้การเหตุผลครั้งนี้แผลครั้งนี้มันเป็นวิกฤตและโอกาสโอกาสก็คือว่าหลังจากนี้อันนี้คือแค่แบบร่างกฎหมายทั่วๆไปนะ
ครับ อ่า
ระเบียบสมรสเท่าเทียมแต่มันมีกฎหมายใหญ่ๆนะ
อืม อ่า
ที่คุณต้องเตรียมซ้อมนะ
ใช่
เรื่องของงบประมาณเรื่องของ
งบประมาณ พรบเงินกู้
เงินกู้นิรโทษกรรมต่างๆนะโอ้เยอะแยะหมดเนี่ย
อืม เยอะเลย และแต่ไม่ใช่โอกาสอย่างเดียวนะของเพื่อไทยนะอาจจะเป็นวิกฤตของเพื่อไทยเพราะ พี่วี พรรครัฐบาลที่งอแงต่อรองไหม
เออ
ถ้าไม่ใช่เสียงชั้นสภาล่มอีกนะ
เออใช่สิเราลืมนึกประเด็นนี้ไปลืมนึกว่าจริงๆแล้วในไส้ในสามหนึ่งสี่เนี่ยอาจจะเป็นจุดเปราะบางข้างในก็ได้นะ
<laughs> อ่า เพื่อไทยมีเท่าไหร่
ว่าเพื่อไทยมันหนึ่งสี่หนึ่ง
นั่นน่ะสิ
หนึ่งสี่หนึ่ง ภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดโอ้พลังประชารัฐสี่สิบรวมไทยสร้างชาติสามสิบหก
อ่า สามสิบหก ไม่ต้องนับพรรคอื่นพรรคอื่นเป็นเนื้อเดียว
เนื้อเดียวนะเก้าเสียงประชาชาติ
นะ อืม
เออใช่ไหม
ชาติไทยพัฒนาสิบ
ถ้าถ้า สิบ
นะ มีพรรคเล็กพรรคน้อยอีกนิดหน่อย
นิดหน่อยเพราะ
ชาติพัฒนาสามเสียง
เพราะสิ่งสำคัญคือคุมสองพรรคใหญ่ได้นะ
นะ
ผมว่าหัวใจคือเจ็ดสิบเอ็ดกับสี่สิบอะ
ถูก ถูกต้อง
เนื้อเดียวกันไหมเพราะที่เพราะที่ผ่านมาต้องบอกว่ามีหลายส่วนนะที่เพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ย
เนื้อเดียวนั่นน่ะสิ อ๋อเขามีอีกอันหนึ่งอาจจะเป็นโอกาสที่เขาทอดความหวังให้ประชาธิปัตย์ไง
เปราะบางนะ ทอดความหวังเลยเหรอ
ทอดความหวังไงบอกว่าเอ้ยนี่ไงมามาประชุมมาประชุมเวลาปรับคอรอมอจะให้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เออให้เทสนี้ก่อนเลย
เออ อ่าถูกต้อง
เพราะฉะนั้น เวลาฝั่งรัฐบาลเขาเสนออะไรลองจับตาดูนะ
ครับ อ่า
ว่าสสประชาธิปัตย์ยกมือหรือว่า
ยี่สิบเสียงนั่นน่ะ
หรือว่า หรือว่าเสียงข้างมากอะไรไหม
อ่าหรือยังอยู่ในที่ประชุมไหมยี่สิบเสียงเนี่ย
เออลองไปดูที่ว่าตอนสภาล่มเนี่ยประชาธิปัตย์เขาโหวตฝั่งไหนเขาลงมติไหม
อ่า ใช่ เขาเขายังอยู่นะ
อยู่ไหมเอออันนี้ไม่ใครดูนะ
อ่า ต้องดูไส้ใน
แต่ด้านหนึ่งเมื่อกี้ที่พี่ช้างพูดถึงผมว่าน่าสนใจเพราะต้องบอกว่า ถึงวันนี้นะสามเดือนจะร้อยวันฮะสิ้นเดือนธันวานี้ครบร้อยวันของรัฐบาล
ครับ ทำไมเขาจะสวดเหรอ
ไม่ไม่ร้อยวันในการบริหารประเทศเนี่ย
อ๋อนึกว่าจะสวด
มันมีรอย ปริปริต่างๆนะแม้อาจจะไม่ใช่แผลใหญ่แต่ว่า
ครับ เห็นชัด
ความไม่ลงรอยระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลไม่ใช่กับเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ย
เพื่อไทยกับภูมิใจไทย เรื่องค่าแรง
เด่นชัดมากเลยนะแล้วก็
อ่า เรื่องกัญชาด้วยนะ
เรื่องกัญชาด้วยค่าแรงเนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานต้องดึงออกฮะ
อืม
จะเสนอเรื่องดึงออกแล้วกลับไปทบทวนใหม่ตามที่แบบนายกก็นายก พยายามที่ไม่พูดถึงเลขสี่ร้อยเพราะเดี๋ยวโดนกล่าวหาแทรกแซงไงแต่ว่าค่อยไม่ค่อยพอใจกับตัวเลขออกมา
ครับ ครับ
นายกพูดแบบนี้รัฐมนตรีจะกล้าเสนอเลยก็ไม่เสนอ
แล้ว เขาก็แต่จริงๆเนี่ย รัฐรัฐบาลแค่ทราบนะ
เออ
ไม่ได้พิจารณานะ
ถูกต้องแค่รับทราบไงเพราะเป็นเรื่องของไตรภาคีไงแล้วก็คณะกรรมการค่าจ้างแต่ว่าชัดเจนครับ ภูมิใจไทยเองก็ไม่อยากให้สี่ร้อยเนี่ยมันเป็น branding หรือว่าเป็นคะแนนนิยมของเพื่อไทยเป็นคู่แข่งอยู่แล้วนะ
ถูกต้อง อ่า
และแน่นอนครับพอถึงดิจิตอลวอลเล็ตเหมือนกันนะถ้าดิจิตอลวอลเล็ตผ่านเนี่ยในสภาหรือว่าผ่านจากคอรมออะไรแล้วแต่เนี่ย
ผ่านกฤษฎีกาก่อน
ก็ไป ผ่านกฤษฎีกาก่อนมาคอรมอไปสภาเนี่ยถ้าผ่านไปผลงานอยู่ที่ใครครับผลงานอยู่ที่เพื่อไทยเพราะฉะนั้นรอย
อ่า อยู่ที่เพื่อไทย
ปริบางแตกตรงนี้เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันบอกให้เห็นอาจจะสะท้อนองค์ประชุมในสภาเนี่ยแหละเพราะนั้นในการประชุมวิป
แน่นอน
วิปรัฐบาลวันที่สิบเก้าจะเห็นว่าเขาจะรับมืออย่างไงนะ
อืม
ด้านหนึ่งวิกฤตเป็นโอกาสให้เห็นแล้วว่า ก้าวไกลมีกลไกนี้
แต่ อ่าแต่จะเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตนะ
อีกด้านหนึ่ง และจะเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตก็คือว่าช่วยไปเจาะไส้ในด้วยว่า
อ่า
สามหนึ่งสี่อ่ะ
อ่า
พรรคใหญ่ๆอย่างภูมิใจไทยอย่างพลังประชารัฐใครไม่มาเออไอ้นี้น่าสนใจ
อ่า ใครไม่มา เออ แล้วก็ไปเจาะฝ่ายค้านด้วยนะว่าใครมา
ใครมาไปเจาะฝ่ายค้านด้วยยี่สิบเสียงจากประชาธิปัตย์มาหรือไม่นะครับมัน
อ่า
เป็นโจทย์สำคัญของวิปรัฐบาลเป็นโจทย์สำคัญของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ชื่อคุณแพทองธารชินวัตรในการกำกับลูกพรรคอย่างน้อยนะพี่ช้างอย่างน้อยคือให้สสเพื่อไทยเนี่ยมาครบก่อน
เพื่อไทยมาครบก็ยังไม่ครบ
ไม่ครบหนึ่งสี่หนึ่งก็ยังไม่ครบนะเพราะฉะนั้นกลเกมอย่างที่บอกครับกลเกมของก้าวไกลเนี่ยเป็นธรรมดาครับ
อ่า
จะใช้เรื่องของกลเกมกลไกของสภาล่มเนี่ยในกรณีที่ร่างกฎหมายหรือว่ากระทู้ต่างๆของตนเองนั้นไม่ได้รับการตอบสนอง
ครับ
เวลาสภาล่มคนที่ถูกตำหนิมากที่สุดก็คือ พรรคร่วมรัฐบาลในการที่ต้องตอบ
เพราะฉะนั้นมันมีวิธีหนึ่งนะ
ครับ
คือรัฐบาลต้องไม่ใจแคบ ต้องยอมให้เขาบ้าง
ไม่ใช่แค่ อ๋ออันนี้อัน
ยอมฝ่ายค้านบ้าง
เขาบอกว่ามันต้องไปคุยนอกรอบก่อนใช่ไหม
ถูกต้อง
ซึ่งไม่แน่ใจว่ากรณีของสมรสเท่าเทียมเนี่ยได้คุยนอกรอบไหม
อ่า
นะจึงเกิดแบบนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้น ในสัปดาห์หน้านะความร้อนแรงเรื่องของกรณีของคุณทักษิณความร้อนแรงหรือว่าสภาล่มหรือว่าวิกฤตสภาล่มไม่ล่มหรือว่าวิกฤตของพรรคร่วมยังไงเนี่ยสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องร้อนแรงที่สุดที่ต้อง จับตานะครับแน่นอนครับความเคลื่อนไหวต่างๆ Nation Insight ก็จะมาเจาะลึกให้ได้รับรู้ให้ได้รับทราบกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ